ก็สวัสดี เอฟ ซี ลุงหนวดทุกคนครับ มาแล้วครับมาแล้ว วันนี้มาในโหมดคู่นะครับ สุ่มทีมมา จริงๆตั้งใจซีซั่นสามสามนี่ลุงตั้งใจว่าจะพาลูกแคนเนี่ยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการแบก แบก เอฟ ซี ต่างๆนะครับ คืออาจจะไม่เน้นว่าเราจะได้ master เท่าไหร่ แต่ว่าเน้นที่ว่าจะไปแบก เอฟ ซี แค่นั้นเอง เดี๋ยวไปถามลูกแคนก่อนครับ เผื่อมีใครอยากจะทำคอนเทนต์กับลุงบ้าง ไม่เอานกมาใช่ไหมพวกนายอะ สองปีเลยใช่ไหมเนี่ยโหเยอะจัด เยอะจัด พลาสมาพลาสมาดาวหนึ่งครับ อย่างไวเลย กลางโคโน่อย่างเร็วครับ พลาสมานี่ก็ดีอย่างหนึ่งไม่เปลืองไม่ไม่มีกระสุน แต่ข้อเสียก็มีครับ พอยิงไปแล้วแล้วมัน มันหมดแล้วต้องใช้เวลาในการชาร์จครับ หนึ่งหกศูนย์ว่าไง ดาวไปครั้งหนึ่งครับ น่าจะมีตัวถอยนะครับ สี่ตัวอยู่ตรงนี้ ขอสักตัวแล้วกันได้มาสองครับ
Double kill.
เอ้ยเอ้ยโถเอ้ย เข้าไม่ทัน พาไปนิดเดียว อ่า ยังดีครับ ยังดี ยังดีที่เพื่อน แยกกันนะครับ ลุงกับเพื่อนแยกกันเล่นนะครับ เพื่อนโดดตั้งแต่ต้นเกมเลย ดูเพื่อนหน่อยแล้วกันครับ ไอ้หนุ่มพลังช้างเก็บไปอีกหนึ่ง หนึ่งคิวต้นเกมล้อมแหลมครับเพื่อน
Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I
ก็ตอนนี้ก็ชีวิตของเราที่ฝากอยู่กับเพื่อนแล้วครับ จะได้เกิดหรือไม่เกิดก็อยู่ที่เพื่อนแล้ว
My own stock,
Okay.
faster than any
ก็ดูเขาไปยาวๆครับช่วงนี้
Everything that you see is something I invent. And it's only a percent. I'm gonna take shots if I miss all, forget it, I'll take a
คือความคิดของลุงก็คืออยากทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการแบก เอฟ ซี แค่นั้นเอง แต่เดี๋ยวดูดูดูลูกแคนก่อนว่ามีคนมาร่วมจอยไหม พอช่วงนี้ลุงก็ซ้อมซ้อม สี่สอง นะครับ ลง สี่สอง ลงแรงกับลูกชาย เมื่อวานนี้ก็เจอเกมค่อนข้างตึง สี่สอง นี่ ไม่ไหวอย่าฝืนนะครับ เอาง่ายๆ แต่เราตั้งใจจะมาทำเป็นเล่นทีมสี่นะครับ คือมีคนในแคนสักคนหนึ่ง หรือสักหรือสองคนอะไรประมาณนี้แบก เอฟ ซี แบก เอฟ ซี หนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยครับ พอได้เล่นกันขำๆครับ เผื่อ เอฟ ซี คนไหนยังไม่ยังไม่เคยขึ้นแดง เราก็จะพาเขาขึ้นแดงครับ แดงสมัยนี้ไม่ยากครับ master สมัยนี้ก็ไม่ยากอีกนะครับ ยากสำหรับลุงก็คือการเล่น Grand นะครับ เพราะว่าเวลาไม่มีจริงๆ ฝีมืออย่างเดียวขึ้น Grand ไม่ได้นะครับ ต้องมีเวลาด้วย เอ๊ะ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  อะไรอยู่ทางนี้นะ หนึ่งตัวนะครับเรายังไม่เปิดเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอนี่ครับตัวนี้ อาหารของเราคือตัวนี้ครับตัวนี้ครับตัวนี้ครับเรียบร้อย หยุดซ้ำไปก่อนเดี๋ยวเพื่อนมา
Triple kill.
หลอกให้งง แล้วก็ ม้วนมาทางหลังนะครับสอง
Quadra kill.
สองตัวชิวๆนะครับสไตล์ลุงหนวด ไม่ใช่สองหัวนะครับสไตล์ลุงปอง อันนี้สองสองตัวครับ อ้าวใครครับเนี่ยตกใจหมดโถเพื่อน ตอนยิงไม่มาตอนฟาร์มมาเฉย สี่คิวหลอมแหลมครับ เหลืออีกสิบสี่ตัว สิบสี่ตัวรวมศัตรูด้วยก็เอ่อไม่รวมเราก็เหลือสิบสองสบายๆครับ ชิวๆ เพื่อนเราเพื่อนเรา ต้นเกมแยกกันนะครับตอนนี้คือเกือบท้ายเกมแล้วเพื่อนเริ่ม เริ่มมาอยู่รวมทีมแล้ว ต้นเกมเห็นเพื่อนได้หนึ่งคิวนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ไม่แน่ใจว่าเพื่อนจะได้คิวหรือ damage เพิ่มหรือเปล่า ทำอะไรกันเนี่ยสองตัวใน ต่อหน้าต่อตานะครับดีด ดีดต่อหน้าต่อตาโอ้โหพลาดนิดเดียว ดีดไปตรงนั้นก็มีโอกาสเจอเพื่อนนะครับเพื่อนอาจจะโดน แต่ว่าลุงไม่สนครับ ลุงอยู่ในวงแล้ว เมื่อคืนนี้ก็เล่นโหมดคู่กับ เอฟ ซี นะครับ มันจะพาน้องขึ้นแดงสักหน่อย เล่นไปเล่นมามีบวกมีลบครับเลยไม่ได้ขึ้นแดงเลย น้องทันนี่ทันนี่ เดี๋ยววันนี้ช่วงเย็นเดี๋ยวเจอกับลุงอีกทีนึงนะครับถ้ายังไม่ขึ้นแดงนะ แต่ตอนนี้ตอนนี้ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับ ประเด็นอยู่หลังคาโดดลงมาทำไมล่ะครับหลังคาโดดมาทำไม ไม่ไม่ต้องทุบครับ
Dominating.
เรียบร้อยแล้วเพื่อนเราก็ดาวด้วยโดนบนตัวหลังคายิงครับ เสียใจด้วยเพื่อนแต่ตัวสุดท้ายครับ ที่ชุบ อันตรายนิดนึง แต่ลุงขอนั่งฟังเพลงชิวๆตรงนี้แล้วกันสมัยก่อนนี่ปล่องนี้นี่ ลุงแคมป์ประจำนะครับตอนเล่น แรกๆซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองเนี่ย ช่วงแรกลุงเล่นแคมป์เนี่ยสายแคมป์ในตำนานเลยเอาง่ายคือหาจุดแคมป์โดยเฉพาะเลยมุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของพิกที่ลุงเข้ามาแคมป์นะครับแล้วก็ลงสีลงสีลุงก็จะแคมป์ตรงแถวสะพานด้านหลังนะครับตรง น้ำทะเลเอาง่ายๆด้านหลังเลย ลุงก็ไปแคมป์อยู่ตรงนั้นนะครับสมัยก่อนก็จะขึ้นแดงได้โหนั่งแคมป์แล้วแคมป์อีก ขึ้นแดงได้ใช้เวลาประมาณหนึ่งซีซั่นนะครับ หนึ่งซีซั่นในการขึ้นแดง สมัยนี้ขึ้นแดงหนึ่งวันครับ ไม่เกินหนึ่งวันขึ้นแดงได้แล้ว แล้วก็ Master เนี่ย Master ก็ใช้เวลาสักครึ่งซีซั่น ครึ่งซีซั่นก็ขึ้น Master ได้แล้ว ที่เหลือก็อยู่ที่ว่าจะได้กี่ดาว ซีซั่นที่แล้วลุงทำได้อยู่ที่แต้มหมื่นกว่านะครับ แบบเล่นแบบชิวๆนะครับ ไม่ได้แบบจะไม่ได้เล่นแบบจริงจัง ถ้าเล่นจริงจังตามแกนได้ไหมก็ก็ยากครับ แกน่าจะประมาณหมื่นสาม หมื่นสาม หมื่นสี่ประมาณนั้นครับ ไม่มีอะไรครับ ยิงล่อครับ ยิงล่อหลอกล่อให้เหยื่อตายใจครับ เผื่อมีคนมา เพื่อนก็นั่งดูแบบใจจดใจจ่อ ตอนนี้ก็เหลือห้าตัวสุดท้าย ลุงหนวดก็ยังนั่งรอคิวอยู่นะครับ เกมนี้เอาบูย่าให้เพื่อนอีกสักเกมหนึ่ง สุ่มทีมนะครับ ไม่ใช่ตี้ประจำ คนที่เล่นสุ่มทีมน่าจะรู้ดี ได้ยินเสียงทนไม่ไหวแล้ว ทนไม่ไหวแล้วไม่ยิง ไม่ยิงมานั่งฟาร์มได้ยังไง ไม่ยิงนั่งฟาร์ม ไม่น่ารักเลยนะเราเนี่ย มีครับ มีอีก ยืนงงในดงครับ เอาไปสิครับ เอาไปสิครับ เรียบร้อย หนึ่งหนึ่งแล้วตอนนี้ หนึ่งหนึ่ง มีโอกาสครับ มีโอกาส มีโอกาสบูย่าแล้ว อย่าบอกว่าลุงยิงไก่อีกนะ ไม่มีไก่ให้ยิงครับสมัยนี้ อย่าเรียกเขาว่าไก่ครับ เรียกเขาว่าผู้เล่นใหม่น่าจะฟังดูดีกว่า ของเยอะจัดเลย ขอหน่อยละกัน นี่นะครับหนุ่มเสื้อลาย มาดิครับ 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 เอาโถเลือดเลือด เกือบนะครับ ถ้าโดนนัดเดียวลุงลุงดาวเลยเนี่ย เลือดลุงลุงเหลือแค่เจ็ดเอง พันยาแป๊บ มา เรามาต่อกันเลยค่ะดี เลือดเต็มแล้วอีกสักตั้งหนึ่งเป็นไงอะ ไปไหนไปไหนไปไหน อย่างไวครับ อย่างไว ไม่สนใจแล้วครับ ลุงเข้าวงดีกว่า ปล่อยวางครับ ตัวสุดท้ายตอนนี้ก็บวกเต็มแล้วแหละ ที่เหลืออยู่ที่ว่าจะเอาบูย่าให้เพื่อนได้ป่ะแค่นั้นเอง อ๋อ อยู่นู่นเห็นแล้ว เข้าวงไหมนาย เข้าวงไหม นายไม่เข้าลุงเข้าก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยๆต่อครับ เอาแบบให้ทรมานสุดครับ เรามันสายอัดตัวอยู่แล้ว สายอัดตัวอยู่แล้ว ชาร์จเลย
Don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues. I need a comb to get through.
ไหวไหมนะไหวไหม
Just go get your own tissue.
ซองควงนี่ถ้าอัดตัวนี่สี่นัดไม่ดาวนะครับ ดูดูดิครับ ลุงยิงแทบไม่โดนเลย โอเค เกมนี้อาวุธยายเพื่อนไปเรียบร้อยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ขอกำลังใจให้ลุงหนวดกับ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้ลุงหนวดขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ